So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เนี่ยฟังเสียงคือตั้งแต่เมื่อวานนั่งเครื่องบินมาก็ไม่สบายเลยค่ะ กลับมาถึงนี่คืออุ้ยแย่เลยเจ็บคอ ไออะไรอย่างเงี้ยนะเป็นหวัดอะค่ะ กลับมาสู่เอ่อสภาพเดิมๆที่เราคุ้นเคยนะคะ บ้านเราที่นี่เงียบสงบมาก <laughs> คนละแนวกับบ้านที่ไทยเลยเนี่ยรถไม่มีวิ่งผ่านมาเลยค่ะ คนก็ไม่มี ร้านค้าอะไรก็ไม่มี นี่มันวันอะไรวันอังคารนะคะเนี่ย นี่เดี๋ยวพาเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ไปเอาการบ้านปิดเทอมมา แล้วก็เดี๋ยวสิบโมงเซนเซ คุณครูหมาก็จะพาเด็กสามตัวมาส่ง เอาลูกขึ้นรถกันป่ะ วันนี้เขาเริ่มปิดเทอมนะคะ คือประมาณว่าแบบเรากลับมาตอนเขาปิดเทอมพอดีอะ นี่นะดูนี่มี หนูจับสิลูกน้ำแข็งไหม อ้าว น้ำแข็งบ้างอยู่ เออไม่เป็นไรพอได้อยู่แบบนี้ ลูกอ๋อยนะบอกเนี่ยเป็นยูกิคือเป็นหิมะเล็กๆ น้ำแข็งลูก ในรถเราก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราใช้ที่ปัดน้ำฝนปัดน่าจะออก เพราะว่ามันแบบไม่หนา เอ้าปัดน้ำฝนสิอุ้ยติดไหมเนี่ยอ้าว ไหวไหมเนี่ยที่ปัดน้ำฝนเรา โอ้ยนี่น้ำหมาต้องเอาน้ำมาราดไหมลูก มาส่งเด็กๆไปหาเซนเซที่ห้องนะคะ ห้องพักครู มาแล้วเอาไว้ไว้หลังรถเลยลูก การบ้านกับของที่ต้องเอากลับบ้าน นั่นไงนั่นไงได้การบ้านมาแล้ว โอเค แล้วเดี๋ยวของเลโอมามาพาเลโอไปหาคุณครูวันที่ยี่สิบหก
So you're the fire,
อยู่กันเรื่องการบ้าน เตรียมตัวทำ
you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feel so good when you're in my head.
นี่มาแล้วเหรอลู
You're the fire,
กเด็กๆกลับมากันแล้วค่ะ
you're the
ใส่มา ลืมมาหมาหรือยังฮะ
inside my
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเลยนะน้องเลย
Feels so good when you're in
นี่เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำหมาทีละตัวนะคะ
And it's the road I figured and the curse I've been living, the flag I'm giving a signal, pick me up.
อืม น้องเล่นี่มามาอาบน้ำให้หอมมากฮะ ต้องดีๆครับ โอ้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 อย่าดีใจเยอะ โอ้ย โอ้ย อืมดูขาชี้โบชิเบะ อืม อืม นั่งกินดีๆหนูเนาะ
もう虫ついてる。草ついてる。
<laughs>
臭い。
เป็นไงไปอยู่กับคุณครูได้เรียนอะไรมาบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
先生は取れない。取れない。
ลุงคาน ลุงคานไม่ญาติดีกับลุงหนึ่งเลยอ่ะฮะเขาบอกว่าหนูขู่เขาทุกวันเลยเข้าใกล้ไม่ได้ ฮะ ทำไมอ่ะลูกหืแหมเขาก็ว่าหนูออกจะหน้าตาดีน่ารักอยากจับหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหมอืม มามาหายไปหลายวันคิดถึงเจ๊เป้าเนี่ยหื เมื่อคืนงอนนะไม่ยอมเข้ามาหาเลยอะ งอนใช่ปะว่าไปไหนมาทำไมปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวกับใครก็ไม่รู้ อืมกลับมาแล้วเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเดิมเนาะ ทุกคน เป็นไงบ้างคะสะอาดสะอ้านมากเลยเนาะ เนี่ยลุงหนึ่งจัดการดูแลพวกหนูอย่างดี อืม มามามานึกถึงมัมหมาจำมัมหมาได้เปล่าฮะ ไม่ได้เห็นหน้ากันหลายวันฮะทุกคนอุ๊ยเทียร่ามากลับมาแล้วนะอืมเดี๋ยวอยู่ข้างบนอีกสักวันสองวัน พรุ่งนี้มัมหมาไปส่ง ลุงหนึ่งกลับบ้านแล้วพวกหนูค่อยลงไปอยู่ข้างล่างกันเนาะหนูก็เหมือนกันอยู่ข้างบนไปก่อนเดี๋ยวหนูหนีออกจากบ้าน อืมยูเนียนเขาฟ้องว่าหนูเล่นน้ำหกเต็มพื้นน่ะ หนูใช่ไหมก็ใช่อะไรเพราะหนูเคยทำให้มันต้องเช็ดมาแล้ว อะไรคะพี่โอ มารู้มารู้มันแบบไปเห็นญาติหนูอยู่ที่เมืองไทยอ่ะฮะ หนูตัวอ้วนกว่าเขาเยอะเลยวะฮะลูก อืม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  เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนิดนึงพาลุงหนึ่งไปเที่ยวนิดหน่อยพรุ่งนี้กลับเมืองไทยแล้วค่ะ ก็มาที่ใกล้บ้านนะ ปราสาทอินุยาม่า ตอนแรกจะไปปราสาทกิฟุแต่คิดแล้วมันหนาวลมแรงไม่ขึ้นเขาดีกว่าเหนื่อยด้วย <laughs> เลยมาที่นี่ดีกว่า อันไหนเนี่ย
Pick me
เอ๊ะ
now. You're the fire, you're the flare, you're the song inside my head.
ร้านนี้ที่แต่ก่อนเรามาซื้อแอปเปิลนะคะเจ๊งแล้วแน่ๆเลยกลายเป็นร้านนี้แทน ร้านนี้ก็เห็นสวยทุกรอบแต่ไม่เคยกินเพราะกินไม่ค่อยเป็น
So I've been stuck forever, it seems like forever. I'm ready to fire Signal, pick me up, pick me up and say, come on.
นี่เขามีให้แบบว่าหยอดเงินนะคะอันเท่าไหร่เอ่ยถุงละสามร้อยเยน
痛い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 。
ก็มีแบบพวกถุงละร้อยเยนเยอะเลยอุ้ยเอ๊ะใบไม้แดงก็ร่วงไปหมดแล้วมั้งคะเนี่ย <laughs> หนาวสักขนาดนี้แล้วโอ้เป็นหวัดมากเลยยังไม่ได้ไปหาซื้อยาแก้หวัดเลยกดอากาศหนาวต้องกดกินของร้อนๆอ้าวแล้วนี่แบบถุงมือมาจากไหนเนี่ยนี่พาลุงหนึ่งมาถ่ายรูปกับปราสาทมุมนี้กันค่ะก็มาใส่ชุดกิโมโนกันมันหนาวมากเลยนะคะเนี่ย
You're the song inside my head, and I will taste every note. Feel so
โคโยก็คือเรียกว่าอะไรคะเอ่อโรยลาไปหมดแล้วถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะสวยนะคะ
So you're the fire, you're the flare, you're the
ซื้อตั๋ว
ないじゃん、詐欺師。
ก่อนนะอ้าวเด็กเด็กเสียเงินร้อยสิบเยนนะ
Taste every note. Feel so good when you're in my head. You're the fire, you're the flare, you're the
ถอดรองเท้านะถือถุงขึ้นไปแต่รู้สึกแบบมันเปลืองถุงพลาสติกอันนี้มากเลยอ่ะใช้ถือขึ้นไปลงมาก็เอามาทิ้งอ่ะมาทุกรอบก็บ่นทุกรอบว่าบันไดมันเดินยาก
The road I figured and the curves I've been living, the flag I'm giving a signal, pick me up,
อันไหนลูก
pick me up again,
เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าลืมชื่อทุกรอบเลยอะ
come on.
ชื่อว่าอะไรบอกไปนี่นะไม่มาเขาปวดขานะคะเหนื่อยคงจะเหนื่อยมาจากไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ
Song inside my head, and I will taste every note. Feel so good when you're in my head. So I've been stuck forever. It seems like forever. I'm ready to fire the signal. Pick me up.
คือที่มาที่นี่บ่อยๆไม่ใช่นะใกล้บ้านที่สุดเลยแล้วก็สวยด้วยค่อยๆเดินค่อยๆเดินหรอกลืมไปว่าเด็กๆอ่ะไม่ค่อยได้มาปกติมีมาใช่ไหมเด็กไม่ค่อยมากลัวกลัวกลัวเลยอย่าไปใกล้เร็วยิงตัวสูงอยู่โอ๊ยโอ๊ยเร็วอย่าใกล้เร็วดูนี่ขู่อยู่เขากลัวอ้ากลัวเร็วอย่าลงมากลัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เราเดินอ้อมไปทางนั้นเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหือ
ยวบยวบหน่อยนะครับ แผ่นไม้มันจะยวบ อ่า
เอาละสิทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เราเดินอ้อมมาตรงนี้ล่ะคะเนี่ยเริ่มงงแล้ว เพราะอะไรอ่ะฝั่งนี้ก็ให้หยุดแค่ตรงนี้เองนะคะเนี่ยปกติเดินอ้อมเลยอ่ะ อ๋อเขาบอกว่านี้ลมแรงเลยต้องปิดไว้มันอันตรายโอเคค่อยตกใจตอนแรกตกใจว่าโอ๊ยจะเดินไม่ได้อีกแล้วเหรอโอเคมาวันหลังได้
Inside my head,
ก้มหัวลูก
and I will taste every note.
นี่เรียกชอบถ่ายรูปนะคะเนี่ยใกล้ละใกล้จะมีเพื่อนไปทัวร์ถ่ายรูปละ
So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feel so good when you're in my
อ๋อเห็นรูปดาวเขาว่าทำไมหยุดดูมันถูกไหมอะลูกหรือเขาวาดไปงั้น
待てよ。
อ้าวถูกด้วยเหรอเขาวาดตามตามดาวจริงเหรอเนี่ยอ๋อนึกว่าวาดไปส่งๆ
行くわけないじゃん。
ประมาณสี่โมงวันธรรมดาร้านรวงเขาก็ปิดกันแล้วนะเพราะมันก็แบบไม่ได้มีคนเท่าไหร่
痛くなの。
วันนี้เรามาร้านที่ไม่เคยกินนะคะมัมปุกุทาโร่เป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อย่างแล้วก็อะไรเอ่ยอะไรอ่ะเอาอาหารเอาอาหารเกาหลีเขียนว่าเนื้อเป็นเกาหลีเอาเพิ่งเปิดเลยเนี่ยเพิ่งเปิดตอนห้าโมงแล้วก็มีซูชิร้านนี้ให้ใส่ถอดรองเท้าด้วยใส่ไม้ใส่ไม้แล้วก็ดึงออกมาเออโอเค แล้วก็ดึงไม้ออกมาเก็บจ้ะ นี่เราก็มาตักเนื้อเอาเองเลยนะคะตรงนี้ ชอบการตกแต่งร้านนะมันดูแบบน่าสนใจดี อุ้ยเนื้อดูดีดูดี แกผู้ใหญ่ สองพันเก้าร้อย เยนเด็ก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เยน เนี่ยพี่หนึ่งเอาใจตรงนี้นะ เนี่ยเราก็ต้องสั่งแบบชอบตักเนื้อไหอ่ะเอ็งว่าแต่มีแบบอะไรบ้างอ๋อโคโลโมน
うまそう。
นี่ของนิคุก็หอยนะคะอันนี้เรียกหอยอะไรอะลูกอ๋อนิคุบอกว่าเป็นหอยโฮตาเตะนะคะ แต่แบบมาร้านแบบนี้แล้วก็คิดถึงคุณตาคุณยายนะคะคุณตาคุณยายชอบร้านแบบนี้เลยอะไรอะลูก
You're the song inside my head, and I will taste every note. Feels so good when you're in my head. You're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note. Feels so good when you're in my head.
วันนี้นะคะคุณยายก็เจาะคอได้เรียบร้อยอ่ะ ออกมานอนพักแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณตาจะไปดูตอนที่ฟื้นจากยาสลบแล้วอ่ะ ส่วนบีนั้นอาการย่ำแย่มาก <coughs> คือเนี้ยเสียงไม่มีแล้วเป็นอยู่ดีก็แบบเป็นหวัดเลย พอมาถึงญี่ปุ่นปุ๊บอาการแย่ทันที แต่ก็โชคดีมากๆนะที่มาเป็นตอนนี้ไม่เป็นตอนที่อยู่ไทย โอ้ยแบบเจ็บคอมากเลยอ่ะ เป็นหวัดแน่ๆเลย ก็เดี๋ยวหายานะยังไม่ได้ซื้อยา เดี๋ยวไปซื้อยามากินจะได้หายอ่ะ ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะ เพราะว่า เออเดี๋ยวจะมาเคลียร์งานก่อนค่ะ งานเต็มบ้านไปหมดเลยอ่ะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Pick me up now.